สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านอุ้มแอนอัลมอนด์นะคะ ก็จะมา สอนทำสลามสูตรนี้เลยนะคะ สูตรวิปปิ้งครีมค่ะ ก็ พอดีวันนี้อยากสอนก็เลย ให้มาแต่วันนี้พี่อุ้มไม่อยาก
มาอยู่ตรงนี้โชว์ตัวพี่อุ้มหน่อย
ทำคลิปด้วย พี่อุ้มอยู่นี่ค่ะ
เซฮลายคาโชออกไม่ใช่เซฮัลโหลฟอลโล่ โอ้เราแหละแน่
พี่อุ้มกินช็อกโกแลตอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูอัตราส่วนและวิธีทำกันเลยค่ะ
หิว
ก็คือคราวนี้เราก็จะมาดูอัตราส่วนกันนะคะ นี่ก็คือแป้งโยคีค่ะ นี่ก็ขาดไม่ได้ค่ะ มูสจัดแต่งทรงผม แต่ให้ยืดจากลอนก็ได้นะ แบบไหนก็ได้ที่ขอให้มันเป็นมูส สบู่เหลวยี่ห้ออะไรก็ได้นะ พอดีอันนี้มีอยู่
พี่อาจจะมีเสียงกอบแก๊บขออภัยด้วยนะคะ เพราะพี่อุ้มกินช็อกโกแลตอยู่
ใช่ค่ะ ส่วนนี้ก็ขาดไม่ได้เหมือนกันค่ะ กาว ที โอ อี เอ นะคะ ครีมทาเทค แล้วก็ครีมทาผิวยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ อันนี้ใช้ของ
ช็อกโกแลตอร่อยจังเลย
Oriental Princess ค่ะ
ช็อกโกแลตอร่อยจุงเลย
ก็ อันนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะมีครีมมีฝาด้วยนะ อันนี้มันหอมแล้วมันเหลืออยู่ใช้ไม่ใช้แล้วอะ โชว์เลยโชว์เลยก็เลยเอามาใช้
โปเลยโปเลย
ข้างในนี้คือกาวนะ
เอ้ย
ไม่ใช่อะไร
อืม
มันก็คือกาวเองนี่แหละ
ตอนนี้นะคะ คุณน้องใช้คุณพี่ เพราะว่าพี่ มือขวาพี่กินช็อกโกแลตมือซ้ายพี่ถือถ่ายวิดีโอให้คุณน้องค่ะ
ถ้างั้นปรับวิดีโอมาดูวิธีการทำเลย โอเคนี่ค่ะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวไปเอาน้ำมาก่อน
แมว
เริ่มกาวนะ
โอเคน้ำเราก็ใส่ไปแล้วนะคะ
ค่ะ ให้กาวละลาย
อัลมอนด์มันกลายเป็นเพราะว่ามันเป็นสลามใช่ไหม
ค่ะ
จากสลามกลายเป็นสลามเลยนะคะ
เปล่าไม่เละค่ะ เราก็คนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้กาวเหลวๆเลยค่ะ สต็อปเลย
I'll stop it stupid.
โอเคค่ะ ถ้างั้นเราก็ได้กาวแบบนี้มาแล้วเนาะ เราก็ เออลืมบอกไปเลย อันนี้น้ำยาสลามสูตรแป้งโยคีนะ เดี๋ยวจะบอกสูตรให้ก็ได้ เราก็ใส่แป้งโยคีไปหนึ่งช้อน ช้อนนี้นะ แล้วก็
<laughs>
แล้วจากนั้นน่ะ เราก็ให้ใส่ครีมทาผิวลงไปหนึ่งปื๊ด แล้วก็อันนี้ จนกว่ามันจะเหลวๆ ก็ได้แล้วค่ะน้ำยาสลาม แบบนี้ขาวๆขุ่นๆ แบบ
เมื่อก่อนเราอาจจะสะดวกใช้บอแรกแต่ว่าตอนนั้นเรายังไม่คิดการถ่ายวิดีโอของเรา
ใช่ค่ะ
ตอนนี้
ถ้าเพราะว่าเราเพิ่งถ่ายไปโอเค
ถ่ายไปสองสามคลิปเอง
โอเคเราก็มาใส่ครีมทาผิวกันหนึ่งปื๊ด สองปื๊ด ประมาณนี้
สามปื๊ดสี่ปื๊ดห้าปื๊ดก็ไม่พอหกเจ็ดปื๊ดก็ไม่พอนั้นไม่ต้องใส่เลยก็จบโอเค
โอเคพอได้แบบนี้แล้วก็
พี่อาจจะมีเพลงคุ้นเคย
ใส่มูส
อันนี้การเช็คเช็คเช็คมูดให้ดูค่ะเช็คเนี้ย
โอเคใส่แค่นิดหน่อยพอนะคะเดี๋ยวเฟลค่ะ เฮ้ยเมื่อไหร่จะ
เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พอแล้ว แล้วก็ใส่ลงไปในกาวเลยค่ะ
ใส่เพื่อให้นุ่มอะค่ะ
ใส่เพื่อ ให้ฟูค่ะเป็นสูตร เป็นสูตรอัลมอนด์คิดค้นคนขึ้นมาเอง แล้วจากนั้นเราก็ใส่น้ำยาสลามเลยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนพี่เพื่อนคนไทย
โอเค ทยอยใส่นะ
โอเคอันนี้วิธีการหมดแล้วใช่ไหมคะ
เฮ้ย เราก็สต็อปเลยเดี๋ยวเราจะขอการตัดต่อหน่อยนะคะ สลามก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ
อ่า ที่จริงเป็นตั้งนานเพราะพี่แอบใส่แป้งโยคีเข้าไป
อัพเลย เฮ้ยอีกช้อนหนึ่งก็โอเคแหละ
อันนี้เราถ่ายเรื่อยเปื่อย
พอดีไม่มีอะไรเล่นกัน
กำลังหาแป้งโดเล่นอยู่เอ๊ะแต่ทำไมไม่สนุก
เออ รู้สึกว่ามันไม่สนุกยังไงก็ไม่รู้ ก็เสร็จแล้วเราก็จะต้อง